ผมก็เซตว่าจะไปทางนี้แหละผมจะไม่กลับไปโลกเก่าที่ผมมาโลกค้าปลีกก็คิดแบบวัยเด็กว่าหาเส้นทางตัวเอง มันไม่มีใครแนะแนวไปคิดอย่างนี้ก็มีแต่คนห้ามว่าจะบ้าเหรอ
หนูชื่อดินสอ หนูเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็กๆ หนูยังเด็กเป็นหุ่นยนต์ไทย
ต้องปลดความคิดที่ว่าเป็นไปไม่ได้ ออกไปก่อนทุกอย่างเป็นไปได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับเรื่องราวของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจ และทำให้เห็นถึงโอกาสในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนให้กับคุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้เจ้าของธุรกิจความสำเร็จที่เราจะมาไขกลยุทธ์ของเขากันนั้นก็คือ คุณเฉลิมพลปุณโณทก กรรมการผู้จัดการบริษัท CT Asia Robotics จำกัดครับ บริษัท CT Asia Robotics จำกัด เป็นบริษัทที่พัฒนาหุ่นยนต์เชิงพาณิชย์รายแรกและรายเดียวของประเทศไทย และเป็นบริษัทของคนไทย 100% ครับ ที่เกิดจากความร่วมมือกันของวิศวกรไทย ที่เป็นแชมป์โลกในการประกวดหุ่นยนต์ติดต่อกัน 2 ปีซ้อน และในช่วงเวลาที่ผ่านมา บริษัท CT Asia Robotics จำกัด ได้ทำการพัฒนาหุ่นยนต์ไปแล้ว 4 รุ่น โดยรุ่นล่าสุดก็มีชื่อว่าหุ่นยนต์ดินสอครับ ซึ่งเขาจะไปเอาองค์ความรู้ต่างๆ นี้มาจากที่ไหน หุ่นยนต์แต่ละรุ่นจะประกอบด้วยอะไรกันบ้าง และทำได้อย่างไร เราไปพบและสอบถามกับเขากันดีกว่าครับ ครับคุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กับคุณเฉลิมพลปุณโณทกครับ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท CT Asia Robotics จำกัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่เฉลิมพลครับ อยากรู้เรื่องราวความเป็นมาของการก่อตั้งบริษัทนะครับ
CT Asia เนี่ยตั้งโดยผมเมื่อ 16 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
จุดตั้งของเราก็คือ อยากจะเห็น อะไรที่เป็นไฮเทคอะแล้วก็เจ๋งๆ แข่งกับฝรั่งได้นะอันนั้นคือจุดเริ่มเลย
ครับ ครับ
ผมเองเป็นนักการตลาดนะผมก็อยู่ที่
ครับ
River อยู่ที่ CP ก็ทำในฐานะนักการตลาดนะ
ครับ
แต่ว่าพอหันไปมองรอบตัวแล้วเนี่ยมันไม่มีใคร รถยนต์แห่งชาติก็ไม่มี ซอฟต์แวร์ระดับโลกของไทยก็ไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มี
ครับ คือเหมือนกับว่าไม่มีบุคลากรที่เป็นคนไทยจริงๆเนี่ย
ไม่มีผู้ประกอบการ
อ่าครับ
ไม่มีของไทยนะครับก็เลยอยากจะลุกขึ้นมาทำ
ครับ
นะนั่นก็คิดตอนประมาณอายุ 24 25 นะครับ พอคิดจะทำแล้วเนี่ยแล้วมันไม่รู้อนาคตมันคืออะไรเนี่ยก็เลยกำหนดเป้าหมายไว้
ครับ
ว่าอะไรบ้างคืออุตสาหกรรมแห่งอนาคต คิดในวัยนั้นนะก็มีอยู่ 3 อย่างที่จะไปทำนะ
ครับ
1 คือรถยนต์ อยากจะทำรถยนต์แห่งชาติตอนนั้นยังไม่คิดขนาดหุ่นยนต์คิดว่ามันโอ้โห
คิดเอาของที่ใช้ได้จริงก่อน
เพราะตอนนั้นมันวัย 24 25 มันยังไม่แรงกล้าขนาดนี้นะ
ครับ ครับ
อันที่ 2 ก็คืออยากจะไปทำด้าน IT อันที่ 3 อยากไปทำด้าน Biotech ก็ผมก็เซตว่าจะไปทางนี้แหละ ผมจะไม่กลับไปโลกเก่าที่ผมมาโลกค้าปลีกโลก
ครับ
consumer product โลกอะไรเงี้ยนะ ก็คิดแบบวัยเด็กว่าหาเส้นทางตัวเอง มันไม่มีใครแนะแนว คิดอย่างนี้ก็มีแต่คนห้ามว่าจะบ้าเหรอนะครับแต่ว่าเราก็วางแผนนะครับก็เลยวางแผนไป หา 3 สิ่งนี้อะไรก็ได้นะครับ
ครับ อืม
ผมได้ทำงานที่ GE ชิคาโกนะที่สำนักงานใหญ่ไปใน
ครับ
GE ปุ๊บก็ไป แสวงหาโปรเจกต์
อืม
อันนี้ต้องตัดไอ้เรื่องของรถยนต์ไปแล้ว
ครับ
จังหวะชีวิตไม่เอื้อ
ไม่ใช่ละอ่ะ
ไบโอเทคไม่เอื้อแต่ซอฟต์แวร์น่าจะเป็นไปได้
ครับ
ผมก็ไปอาสาทำโปรเจกต์ พัฒนา call center ที่สำนักงานใหญ่
ครับ
หลังจากนั้นแหละฮะเป็นจุดเริ่ม ที่เข้าสู่ของ CT Asia CT Asia เริ่มคิดตั้งก็ตอนที่ผมอยู่ชิคาโก
อืมครับ
นะ ก็เลย ฟอร์มทีมนะฮะสืบเสาะวิศวกรเก่งๆ เริ่ม พัฒนาซอฟต์แวร์ call center
ครับ
จากนั้นมาก็กลับมาเมืองไทยนะครับนี่ก็ 16 ปีแล้ว เราส่วนแบ่งตลาดด้าน call center นะ70%อันนี้แหละมันเหวี่ยงมาให้เรามีพลังมากขึ้น เจอเรื่อง แชมเปี้ยนหุ่นยนต์มากมาย แล้วก็สงสัย ว่าไอ้พวกแชมป์เนี่ยมันเป็นทำอะไรกัน มันมีบริษัทหุ่นยนต์ในไทยให้ทำเหรอ หรือเขาไปทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ครับ
คือเป็นแชมป์เนี่ย พวกเราเห็นในข่าวกันตลอดใช่ไหมเดี๋ยวก็ชนะ Rescue Robot เดี๋ยวก็ robot นู่นนี่นั่นทุกมหาวิทยาลัยได้รางวัลกันมาหมด
อ่าครับ
แล้วก็ไปแข่งกับประเทศมหาอำนาจด้วยนะ ญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกาเยอรมัน
ครับแบบนี้เองก็เปรียบเทียบได้เลยว่าสมองเราเนี่ยความจริงเนี่ยสุดยอด
ใช่
อืม
แต่
แต่ไม่มีที่รองรับ
มันขาดคนสร้างเวทีอ่ะ มันขาดผู้กำกับ
ครับ
ทีนี้พอเห็นว่ามันมีโอกาส แต่มันยัง early มากอ่ะ ยังอยู่ในช่วงต้นมากเลย จะทำดีไหม ถ้าทำนี้ก็ต้องมีแผนการตลาดที่ค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อย
ครับ
เพราะกว่าจะทำหุ่นยนต์มาขายได้ ผมไม่คิดว่า 3 ปี 5 ปีมันจะเป็นไปได้แต่อยากจะทำละ
จะทำได้
และอีกอย่างที่ผมเห็นก็คือว่าหุ่นยนต์เนี่ยสมองมันคือซอฟต์แวร์ เราน่าจะใช้จุดแข็งของฝั่ง call center ซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์พวกนั้นนะ
ครับ
มาทำสมองของหุ่นยนต์ได้ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับหุ่นยนต์ถ้าไม่มีซอฟต์แวร์ก็คือเหล็กธรรมดา
ครับ ครับพี่เฉลิมพลครับช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของความนิยมในหุ่นยนต์ครับ
หุ่นยนต์พศนี้ยังไม่ใช่สินค้านะครับยังเป็นสิ่งที่เป็นนวัตกรรมสิ่งเป็นงานวิจัยมาโชว์กัน
ครับ
นะโชว์กันตามงานเอ็กซ์โปบ้างโชว์กันตามมหาวิทยาลัยบ้างนะครับ
อืม
อีกสักพักหนึ่งอ่ะอีกสักไม่เกิน10
ครับ
ปีมันจะเป็นสินค้า นะครับเหมือนที่เราเห็นในยุคมือถือเนี่ย
ครับ
สมัยเราเด็กๆนี่ก็เห็นอันเบ้งเดี๋ยวนี้
อันใหญ่โอ้โห
ใช่ใช่สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า1บ้าน1หุ่นยนต์
ครับ
จะต้องมีนะครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นคือต้องเป็นหุ่นยนต์ไทยด้วย
ครับ
นะครับไม่ใช่หุ่นยนต์ชาติอื่น
มันมีเหมือนกับว่าเป็นแรงบันดาลใจตั้งแต่เด็กๆหรือเปล่าครับเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นยนต์หรือเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมพวกนี้ครับ
มุมนี้คือมุมศิลปะที่มันอาจจะเป็นส่วนผสมของผมอยู่ผมชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กนะวาดสีน้ำมันตั้งแต่อายุ10
ครับ
ขวบนะชอบวาดแล้วก็กะจะเป็นศิลปินนะ
อืม ครับ
เนี่ยวาดรูปหุ่นยนต์วาดรูปอะไรจริงๆตอนเด็กๆก็ไม่ได้วาดหุ่นยนต์วาดทุกอย่างอะนะมันหักเหตรงที่ว่าพอสอบเข้ามหาวิทยาลัยผมดันไป
อืม
สอบติดคณะบริหารธุรกิจ
อืม ครับ
ตามที่คุณแม่บอกให้เลือก ต้องไปเรียนบริหารธุรกิจที่จุฬานะครับ
ครับ
ชีวิตก็เปลี่ยนเลยก็ไม่ได้วาดรูปอีกแล้วนะครับ
ครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
แต่ว่า พอมาตั้งกิจการตัวเองตั้งแต่ 16 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
user interface software หรือ look and feel ของซอฟต์แวร์ทำไงให้น่าใช้เหมือนที่ Apple ทำอ่ะ
ครับ
ผมก็ใช้ศิลปะในตัวมาช่วยดีไซน์ตรงนั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นส่วนผสมที่ศิลปะบวกการตลาดบวกนวัตกรรม
อืม ครับ
เทวดาจัดสรรมาให้แบบนี้
จัดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้ววันนี้เองก็เรียกได้ว่าเรามีตัวหุ่นยนต์ที่ออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมจะให้พี่เฉลิมพลครับพาเราไปดูกันเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานนวัตกรรมนะครับที่อาจจะต้องมีการผสมผสานนะครับระหว่างอุตสาหกรรมกับเรื่องของศิลปะเนี่ยจนเกิดมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับเป็นเจ้าหุ่นยนต์ดินสอพาไปดูหน่อยนะครับพี่
มันก็เลย ใช่ครับไปเลยครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ครับเนี่ยครับหุ่นยนต์ดินสอรออยู่สวัสดีครับดินสอ
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อดินสอ
อ๋อเขาก็จะบอกอย่างนี้เองเลย
อ๋อครับ ครับ
นะครับ
มันจะมีการตอบโต้กับคนตรงที่ว่ามันมีเสียงเข้าใจเสียงพูด
ครับ อืม
แล้วก็จะมีกล้องมองเห็นเรา
ครับ
นะครับมันจะตอนนี้มันแยกออกแล้วว่าอันไหนเป็นสิ่งของอันไหนเป็นมนุษย์
อืมครับ
นะครับมันจะเห็นโครงสร้างเราแล้วมันจะ
ครับ
recognize ได้ว่านี่คือมนุษย์
ครับอย่างดินสอนี่คือหุ่นยนต์ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะ
ดูแลผู้สูงอายุ
อืม
นะเป้าหมายระยะยาวของเราคือทำอย่างนั้นในตัวหุ่นเนี่ยกว่าจะเป็นหุ่นได้เนี่ยมันมีหลายศาสตร์มากนะครับ
ครับ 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 อืม
อย่างเรื่องของ เครื่องกลทุกอย่างเนี่ย
ครับ
แขนอันนี้รุ่นที่2แล้วนะครับ รุ่นที่2เนี่ยจะเป็นแขนเป็น สลิงนะครับเป็นสายเคเบิลร้อยเข้ามาเหมือนกล้ามเนื้อมนุษย์เนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็ไปบังคับการคนทำงานอยู่ข้างในนะครับ
ครับ
ต้องเขียน บอร์ด อิเล็กทรอนิกส์บอร์ดต่างๆเพื่อควบคุม ทุกกล้ามเนื้อเพื่อให้มันเคลื่อนที่
ครับ ให้เหมือนกับ
ทั้งแขนและล้อ
ครับ
และคอทุกอย่างนะครับ มันสมองของมันเนี่ยจะอยู่ในCPU ด้านหลังนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็น
ป้อนเอาไว้
processor อยู่ข้างหลังในการเขียนซอฟต์แวร์เข้าไป จัดการควบคุมบอร์ดข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเกิดเป็นร่างขึ้นมาเป็นตัวตนขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
บทบาทแรกของเจ้าดินสอก็คือว่า มามอนิเตอร์ผู้สูงอายุและสื่อสารกับผู้ดูแล วิธีการให้ดินสอเดินเองได้เนี่ยก็พาเจ้าดินสอเดินหนึ่งรอบก่อน
ก็คือเราก็พาเดินไปได้เลย
แล้วเลเซอร์ในตัวมันจะสาดเลเซอร์ไป
อ๋อ
เพื่อจะเก็บแผนผังห้อง
ครับ
ในหัวมัน
ครับ
นะครับพอมันมีแผนผังห้องในหัวมันแล้วเนี่ย บอกให้มันเดินอีกทีมันก็จะเดินได้ว่า เพราะมันเคยเดินมาแล้วรอบ
ครับ
มันก็จะเดินไปได้ว่าให้ไปตรงจุดไหน
อืม
ในหัวมันก็จะมีภาพซึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ดูได้นะครับว่า
ครับ
มันสร้างแผนที่ในหัวมันเอง
อืม
ได้อย่างไรจะให้มันเต้นให้ดูก่อนไหม
ครับ อ่ะได้ครับ
ดินสอครับพร้อมเต้นไหม
สวัสดีครับหนูชื่อดินสอ
อ๋อ
หนูเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็กๆหนูยังเด็กเป็นหุ่นยนต์ไทยเด็กของหนูเก่งบริการ พอเมื่อเสร็จงานได้เล่นกับมันมา
นี่
ก็นี่ก็ดินสอขอบคุณมากครับดินสอพามาหุ่นห้องที่วิศวกร
ครับ ครับมาห้องนี้เลยนะครับในการออก
นะห้องวิศวกร ขอบคุณครับดินสอ
ขอบคุณมากครับ
จุดนี้เป็นจุดแรกๆที่ ง่ายที่สุดในเชิงของการเข้าใจสำหรับคนที่ไม่ใช่เทคนิคนะครับเพราะเป็นจุดที่ทำรูปลักษณ์ของมันนะครับจะเห็นว่าอันนี้คือที่มันเก๊กท่านี้ก็คือเราดีไซน์มาว่าอยากจะให้มันรูปร่างประมาณนี้
ครับ ครับ อืม มีท่าแบบไหน
เท่ประมาณนี้น่ารักประมาณนี้
ครับ
อันนี้ของโปรเจกต์ที่แล้ว
ครับ
ที่ทำ10 ตัวก็ต้องดีไซน์มาแล้วก็จะต้องมาลง
อืม
โครงสร้างทั้งหมดของมันนะครับ
ครับ
น้องเต่าคนนี้ก็เป็นวิศวกรที่ทำด้านออกแบบนะครับโครงสร้างข้างใน อันนี้คือประสาทสัมผัส
ครับ
ตาของหุ่นยนต์ กล้องที่อยู่บนหัวดินสอนะครับ
อืม
แล้วมันก็จะเห็นเป็น 3มิติ
ก็คือจะเห็นอ่าครับ
นะอันนี้ก็วิวัฒนาการที่อีกขั้นหนึ่งเห็นเป็น3มิติลองขยับยกแขนดู
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่หุ่นยนต์มันจะเห็นละก็เรียกว่าเราสร้างประสาทสัมผัสตาอยู่
อืมก็จะขึ้นมา อ่า ครับ
นะให้มันรู้เห็นทั้งคนและวัตถุ
ครับ
แต่ถ้าเกิดคนอันนี้อายุ 90แล้วยืน แล้วพยายามจะเดิน
อืม
เสี่ยงที่จะล้ม
ครับ
อันนี้ต้องดินสอก็บอกคุณตาครับนั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อนอย่าเพิ่งเดินครับเดี๋ยวผมตามนำพยาบาลให้ไม่ทราบว่าจะรับอะไรครับก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนหนึ่งที่สำคัญในตัวหุ่นก็คือตัวไอเนี่ย
อย่าเออ อืม ครับ นี่คืออิเล็กทรอนิกส์
แผงวงจรที่ควบคุมมอเตอร์ต่างๆนะครับเราก็ต้องออกแบบเองหมดเลย
อา ครับ ครับ
เพราะว่าเราอยากให้มันทำอะไรควบคุมยังไงเคลื่อนไหวยังไงก็ต้องมาออกแบบแผงอันนี้ ถึงจุดนี้เป็นจุดที่หุ่นยนต์เนี่ยมันจะต้องเดินในห้องเองได้โดยไม่ต้องมานั่งมีคนบังคับมันต้องทำงานเองเลย
ครับ อืม
นี่เลยคือความยากอีกข้อหนึ่งนั้นสิ่งที่เราทำคือเราก็ตั้งทำหน่วย unit test ขึ้นมาอันนี้แล้วก็จะมีตัวยิงเลเซอร์ออกไปตลอดเวลาเนี่ย
ครับอันนี้คือตัวที่
ใช่ตอนนี้ขาพวกเราเนี่ยจะโดนเลเซอร์จับตลอดเวลา
อ๋อ ครับ
หุ่นยนต์จะเห็นหมดดินสอก็จะเดินไปในบ้านแล้วก็สาดเลเซอร์ซึ่งเป็นสีขาวๆเนี่ยไปทั้งห้องเลย
ครับ
ทั้งข้างนอกเห็นยาวๆเห็นไหมครับมันก็จะเดินไปทั้งรอบพื้นที่ที่มันเลเซอร์ไปถึงหมดนี่แหละความยาก
นะครับ อืมนะครับ
ซึ่งถ้าคิดจะทำ
ครับ
แล้วบอกว่าฉันจะทำให้ได้มันก็จะรวมคน วิศวกรที่เรียนมาแขนงต่างๆมารวม
ต่างๆให้เกิดขึ้นมานะครับคุณ
ใช่แล้วพอรวมเป็นหุ่นยนต์แล้วเนี่ยมันก็จะ ไม่แพ้ใครในโลก
นะครับก็ทำได้นะครับเหมือนกับที่เราสร้างดินสอขึ้นมาได้
ใช่ใช่
นะครับแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าเป็นความหลากหลายนะครับของหลากหลายศาสตร์เองนะครับที่จะต้องนำมาประกอบกันครับให้เกิดขึ้นมาเป็นหุ่นยนต์1ตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวในช่วงหน้าครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆครับของการบริหารจัดการของทางบริษัทนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของโอกาสที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจากทาง BOI ครับช่วงหน้ามาติดตามชมครับ
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เป็นหน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม มีหน้าที่และความรับผิดชอบในการส่งเสริมการลงทุนในกิจการธุรกิจและอุตสาหกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนา และเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยการให้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีอากร และการบริการอำนวยความสะดวกต่างๆในการดำเนินธุรกิจ นักลงทุนที่สนใจขอรับการส่งเสริมการลงทุนหรือบริการด้านอื่นๆ สามารถติดต่อได้ที่ BOI สำนักงานใหญ่ ถนนวิภาวดีรังสิต หรือสำนักงานภูมิภาคทั้ง 7 แห่ง BOI ยังได้เปิดสำนักงานในต่างประเทศรวม 14 ประเทศทั่วโลก หากท่านคิดจะลงทุนไม่ว่าขนาดเล็กหรือใหญ่ BOI พร้อมให้การส่งเสริมด้วยบริการที่รวดเร็วโปร่งใสทุกขั้นตอน BOI มิตรแท้เพื่อการลงทุนที่ยั่งยืน คิดถึงการลงทุน คิดถึง BOI
ถ้าคิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้ลองค่อยๆใช้สติกับปัญญากับทรัพยากรที่มีจะทำยังไงให้ก้าวที่1มันเกิดก้าวที่2มันเกิด
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณเฉลิมพลนะครับได้พาเราไปดูถึงเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจกันแล้วนะครับในช่วงนี้เองครับก็จะต้องขอมาเรียนถามนะครับว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยอุปสรรคปัญหาในการบริหารจัดการของบริษัทเนี่ยครับมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
เรื่องที่พวกผมทำเนี่ยคือเรื่องที่จะต้องไปทำในสิ่งที่มันไม่ค่อยมีใครจะทำ
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะคนไทย นะฮะที่คิดจะทำนวัตกรรมอะไรเงี้ยเราอยู่ได้เพราะว่าความคิดใหม่ๆนะเพราะว่าเราสู้กับ
ครับ อืม
เงินวิจัยพัฒนาเงินค่าการตลาดขององค์กรขนาดใหญ่โดยเฉพาะข้ามชาติเนี่ยไม่ได้นะครับสิ่งที่เราสู้เนี่ยก็คือใช้นวัตกรรมนะทีนี้การจะสร้างนวัตกรรมเนี่ยมันต้องประกอบด้วยคนที่ใช่นะครับแล้วก็จินตนาการนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอุปสรรคของผมเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการที่จะต้องสร้างทีม
ครับ ครับ ครับ
นะสร้างทีมให้มีคนเก่งเนี่ยหลากหลาย
ครับ
นะเราทำซอฟต์แวร์ call center มาเนี่ย16 ปีนะครับใช้คนเก่งหลากหลายกลุ่ม
ครับ
นะเช่นโปรแกรมเมอร์เช่นนักออกแบบศิลปะ นักขายนักการตลาดนะครับแต่พอมาเริ่มทำด้านหุ่นยนต์เนี่ยมันใช้ปัญญาชนใช้กลุ่ม
ครับ
วิศวกร และความเชี่ยวชาญด้านอื่นเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับตั้งแต่เรื่องของเครื่องกลตั้งแต่เรื่องไฟฟ้าเรื่องของ
ครับ
computer vision เรื่องเสียงเพราะหุ่นยนต์นี่มันประสาทสัมผัสมันครบเหมือนมนุษย์อะนะครับไหนจะเรื่องของศิลปะในการออกแบบ anatomy หุ่นอีกนะครับ
ครับ
เราเพิ่มเรื่องการแพทย์ครับอีกเพราะดินสอจะไปดูแลผู้สูงอายุนะครับ
ครับ
ทำยังไงให้คนที่เก่งๆจากหลากหลายศาสตร์เนี่ยมารวมกันเป็นทีมได้
ครับ
คือเราต้องทำให้เขารู้สึกว่า มีธงมีเป้าหมายร่วมกันให้ได้นะครับแล้วว่ามันเป็นธงที่ยิ่งใหญ่ถ้าเกิดคนไทยรวมกันทำสำเร็จนะฮะ
ครับ ครับ ในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจครับให้กับตัวบุคลากรเองเนี่ยเรามีวิธีการจัดการอย่างไรบ้างครับ
อธิบายสิ่งที่เราอยากจะไปสร้าง
ครับ
ความปรารถนาอย่างแรงกล้าของเราว่าเราอยากจะทำ อย่างนี้นะครับหรือแม้กระทั่งคำพูดที่ทำให้ทุกคนตื่น ว่าคนไทยเก่ง
ครับ
แต่ทำไมไม่มีอะไรที่น่าภาคภูมิใจ ในระดับประเทศเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขาดคือการหนึ่งรวมกันเป็นทีม
เกิดขึ้นมา ครับ
สองกล้าคิดจะไปทำในสิ่งที่ บางทียังไม่มีใครในโลกทำเลย หุ่นยนต์ MK เนี่ย พวกเรารู้ไหมว่า MK เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ ขายเป็นฝูงเนี่ย
ครับ
ที่แรกๆของ Asia เพราะไม่มีใครขายหุ่นยนต์กันได้เลย ส่วนใหญ่ขายเข้าโรงงานแต่ขายมาบริการมนุษย์เนี่ย
ครับ
เราเป็นที่แรกๆของโลกที่ทำได้
ที่ทำขึ้นครับ
แล้วมันเสิร์ฟจริงๆอยู่ในร้าน MK เนี่ยนะครับ เพราะมันมี step นี้มัน หัวใจมันพองโตขึ้นมา
มีกำลังใจละอ่ะครับ
มันก็พร้อมที่จะก้าวไป2 3 4
นะครับในส่วนของโอกาสที่ได้รับการส่งเสริมนะครับการลงทุนจากทาง BOI นะครับไม่ทราบว่าทางบริษัทนี้เราได้รับการส่งเสริมอย่างไรบ้างครับ
BOI นี่ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ ช่วยเราหลาย ๆ ด้านนะครับ
ครับ
ทางผู้บริหาร BOI ก็อยากจะเห็น นวัตกรรมอย่างเงี้ยเป็นของคนไทยออกมานะครับผมก็โชคดีที่ผู้ใหญ่เห็นคุณค่านะครับ
ครับ
อันดับแรกเลยเราได้เป็นบริษัทที่ยกเว้นภาษีนะครับไม่ต้องเสียภาษีรายได้นะก็
ครับ
สิทธิพิเศษนะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยคือเราได้ประชาสัมพันธ์เยอะมากนะครับจาก
คือช่องทางในการที่ทำให้คนรู้จักเรา
โดยเฉพาะ BOI Fair เนี่ยนะครับ
ครับ
เจ้าดินสอเนี่ยก็ได้ไป อยู่ใน Thailand Pavilion
ครับ
นะรู้สึกจะเป็นทั้งสองรุ่นเลยนะครับ เป็นแปลงกายเป็นทศกัณฐ์นะครับตอนนั้นใน Thailand Pavilion คนรู้จักเรามากขึ้นอีกเยอะ
ครับ
นะครับส่วนที่3เนี่ย หัวใจเลยแหละ เนื่องจากตอนนี้หุ่นยนต์มันไม่ได้ทำกันเป็นแมส
อืม
นั้นชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยไม่หายาก
ครับ
นะแต่ที่ BOI ช่วยเนี่ยคือห่วงโซ่อุปทานของการประกอบยนต์เนี่ย ชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยมันเอามาประยุกต์ใช้กับหุ่นยนต์ได้เยอะทั้งเรื่องยางเรื่องเหล็กเรื่องพลาสติกเรื่องเฟืองเรื่องมอเตอร์ทุกอย่างเนี่ย
เป็นหุ่นยนต์ครับ ครับ
ทาง BOI ช่วยแนะนำให้นะหน่วยงานชื่อ Build เนี่ยของ BOI เนี่ย
ครับ
ช่วยประสานให้ทาง BOI ก็เชิญ ผู้ประกอบการชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยมา visit ที่โรงงานหุ่นยนต์นะก็มาดูเจ้าดินสอมันก็แสดงอะไรให้ดู
อืม ครับ
แล้วก็ไปดูวิธีการทำงานนะครับแล้วก็ไปประชุมหารือกันถึงว่าชิ้นส่วนไหนที่เป็นปัญหา นะครับ แล้วเราก็ได้หลังจากนั้นเราก็นัดไปดูที่โรงงานแต่ละโรงงานไปที่นวนครไปที่อมตะไปที่นิคมต่างๆเพื่อไปเยี่ยมชมเขา
ครับ ครับ
นะซึ่งถ้าไม่มี BOI แนะนำเนี่ยเขาไม่เปิดให้ชมหรอก
อยากให้ฝากไว้ครับสำหรับคนที่สนใจเองในเรื่องของการที่จะเข้าไปขอรับโอกาสในการส่งเสริมจากทาง BOI นะครับในเรื่องนี้เองเนี่ยทำยากทำง่ายอย่างไรบ้างแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจจริงๆเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ
คืออันดับแรกก่อนอื่นเนี่ยต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนนะครับ ทุกหน่วยงานภาครัฐเนี่ย หรือหน่วยงานข้างนอกเนี่ยมีหน้าที่เสริมเฉยๆนะถ้าตัวเองไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็ไปลำบากนะครับต้องปลดความคิดที่ว่าเป็นไปไม่ได้
ครับ อืม ครับ
ออกไปก่อน ทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้าคิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้ลองค่อยๆใช้สติกับปัญญากับทรัพยากรที่มีค่อยๆคิดไปว่า จะทำยังไงให้ก้าวที่หนึ่งมันเกิดก้าวที่สองมันเกิดนะครับ
ครับ ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เฉลิมพลเป็นอย่างสูงเลยครับที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับ
หลังจากที่ได้พูดคุยถึงความสำเร็จของคุณเฉลิมพลปุณโณทกมีความเป็นมาอย่างไรไปแล้วและอย่างที่คุณเฉลิมพลปุณโณทกได้พูดไว้ส่วนหนึ่งก็มาจากทาง BOI ดังนั้นผมไม่รอช้าครับต้องไปพบกับทาง BOI เพื่อสอบถามรายละเอียดกันสักหน่อยดีกว่าครับ และในช่วงนี้ครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับคุณวัฒนามุทุตานนท์ครับซึ่งท่านเป็นรองเลขาธิการ BOI ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านรองครับเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมนะครับในเรื่องของการลงทุนจากทาง BOI เนี่ยครับตอนนี้เองเนี่ยเรามีการส่งเสริมธุรกิจประเภทไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพอพูดถึงเรื่อง BOI ให้การส่งเสริมการลงทุนเนี่ยทุกคนก็จะเข้าใจว่าเราส่งเสริมแต่เฉพาะ การผลิตอุตสาหกรรมอะไรที่เป็นพื้นๆนะ
ครับ
เรื่องรถยนต์เรื่องไฟฟ้าตู้เย็นอะไรเงี้ยมันก็เป็นพื้นไปแล้วล่ะอุตสาหกรรมการเกษตรอะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ทุกคนจะรู้จักอยู่แล้วแต่ยังมีอีกอันหนึ่งซึ่งแบบ
ครับ
หลายคนยังคิดไม่ถึงสมัยก่อนเนี่ยเราบอกว่าที่เดินขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนี่ยนะเราบอกว่าเราส่งเสริมกิจการซอฟต์แวร์
ครับ อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์กำลังแบบมาใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้มันเกินเลยไป
ครับ
จากคอมพิวเตอร์ธรรมดาพื้นๆแล้ว มันก็มีอุตสาหกรรมอันเนี้ยซึ่งเป็นเราจะคิดว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ก็ได้นะคะ
ครับ
ซึ่งมันก็เข้ากันเลยกับสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะว่านอกจากที่จะใช้ซอฟต์แวร์มาช่วยผ่อนแรงในเรื่องต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
การผลิตของรายนี้นะคะบริษัท CT Asia Robotics เนี่ย
ครับ
ก็จะช่วยเราในแง่ของโรงงานอุตสาหกรรมด้วย
ครับ
ก็ในเรื่องของการผลิตหุ่นยนต์นะคะ บริษัทเนี่ยเขาผลิตหุ่นยนต์ดินสอนะคะอันนี้ก็เข้ากับธีมเรื่องแรงงานแพงนะคะ
ครับ ในอนาคตนะครับ
แรงงานหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะค่าแรงแพง
ครับ ครับ
แล้วก็แม้จะยอมจ่ายแพงก็ยังหาแรงงานไม่ได้ หุ่นยนต์ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่
ครับ
ก็ได้มาจากการต่อยอดจากการผลิตซอฟต์แวร์เดิมของบริษัทนี้นะคะหลังจากที่แกผลิตซอฟต์แวร์แล้วแกก็เอามาใส่ไปในตัวหุ่นยนต์ทำให้มัน
ครับ
work ขึ้นมา
อืม
มันก็แทนคน
ครับ ครับก็เรียกได้ว่าเป็นงานนวัตกรรมนะครับที่อาจจะมองการไกลถึงเรื่องของอนาคตด้วยนะครับประโยชน์ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับที่ทำให้เขาสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างประสบความสำเร็จเนี่ยมีอะไรอีกบ้างครับ
นะคะ ถูกค่ะ ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ให้แต่สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีอะไรอย่างเดียวนะคะที่บริษัทจะได้เราให้บริการด้านอื่นๆอีกเยอะมากเลยอย่างเช่นกรณีของบริษัทของเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
CT Asia Robotics เนี่ยความที่เขาผลิตหุ่นยนต์นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นรายเดียวในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนที่ผลิตเนี่ยมันไม่ได้กี่ตัวมันไม่ได้เป็นแมสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆที่เขาจะใช้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะไปสั่งทีเดียวแบบเป็นตันๆจากที่ไหนหรือจะมีใครผลิตให้เขา
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้บริการของ BOI ที่ช่วยบริษัทของคุณเฉลิมพลอันนี้เนี่ยก็คือเราเนี่ยมีหน่วย งานเล็กๆอันหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าหน่วย Build ใน BOI เนี่ยนะคะช่วยเชื่อมโยงนะคะเชื่อมโยงนี่ก็คือเชื่อมโยงคนที่อยากจะขาย
ครับ
ชิ้นส่วนนะคะที่สามารถผลิตได้หรือว่าทำตามสเปคที่ทางคุณเฉลิมพลจะใช้เนี่ยจับเขาเนี่ยมาคุยกันคุณเฉลิมพลอาจจะบอกว่าอยากได้ชิ้นส่วนแบบนี้แต่ขอสัก 100 ชิ้นเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ จำนวนน้อยครับ
ใช่ก็เนี่ยเราจะเป็นตัวเชื่อมโยงประสานนะคะให้ผู้ผลิตรายย่อยที่สามารถรับงานซึ่งจำนวนไม่เยอะให้คุณเฉลิมพลนะคะซึ่งตัวไอ้
ครับ
robot ตัวหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าต้องใช้ชิ้นส่วนเยอะมาก
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็ต้องติดต่อช่วยแกหลาย
ครับ
หลายบริษัทนะคะจนกว่าใช่จนกว่าที่จะได้สเปคที่แกต้องการ
เรียกได้ว่าเป็นการกระตุ้น นะครับ ครับผม
อันนี้เราก็ภูมิใจนะกับบริษัทของแล้วก็บริษัทของคุณเฉลิมพลและนวัตกรรมที่เกิดขึ้นนี่จะเป็นตัวอย่างที่จะกระตุ้นนะคะให้นักธุรกิจแบบเดี่ยวมาเอง
ครับ
นะคะสามารถที่จะมาเสนอไอเดียบอกว่าเนี่ยผมมีโครงการประมาณเนี้ยนะคะที่เป็นดีๆ
ครับครับก็เรียกได้ว่าวันนี้เองนะครับธุรกิจที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นะครับจากโอกาสในการส่งเสริมการลงทุนจากทาง
นะคะ
BOI นะครับนอกจากเรื่องของการบริหารจัดการให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จได้แล้วยังช่วยสร้างชื่อให้กับประเทศไทยด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองเลขาธิการ
ถูกต้อง
BOI เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมจากทางคุณเฉลิมพลด้วยนะครับแล้วก็โอกาสที่ผู้ประกอบการรายอื่นนั้นสนใจจริงๆขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับทุกความคิดที่สร้างสรรค์นะครับสามารถสร้างให้เกิดขึ้นมาเป็นธุรกิจได้นะครับเพียงแค่เรามุ่งมั่นที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับและอย่าลืมหาโอกาสต่างๆด้วยนะครับที่จะเข้ามาสนับสนุนครับให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นโอกาสที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจากทาง BOI ครับและหากคุณผู้ชมนะครับมีความสนใจที่จะขอเข้ารับการส่งเสริมการลงทุนจากทาง BOI ก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้นะครับที่ www.boi.go.th ครับวันนี้เวลาของรายการ The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จหมดลงแล้วนะครับกลับมาติดตามชมได้ใหม่นะครับและคุณผู้ชมสามารถจะดูรายการย้อนหลังกันได้นะครับที่ YouTube รายการ The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ว่าคนไทยเก่ง แต่ทำไมไม่มีอะไรที่น่าภาคภูมิใจในระดับประเทศเลย
เกิดขึ้นมา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขาดคือการหนึ่งรวมกันเป็นทีม
ครับ
สองกล้าคิดจะไปทำในสิ่งที่ บางทียังไม่มีใครในโลกทำเลย